สอนมายากลในวงเหล้าแกล้งคนเมากินเหล้าฟรีตอนที่ ยี่สิบเจ็ด มาแล้วครับ รายการที่ทุกคนรอคอย สอน trick ง่ายๆ ให้นำไปเล่นสนุกกับเพื่อนๆได้ trick นี้นะครับ ใช้กล่องไม้ขีดนะแล้วก็เหรียญสิบนะครับ บางคนก็ใช้ไม้ขีดจุด หรือว่าคุณไปซื้อที่ร้านขายของชำก็ได้นะครับ เจาะรูตรงนี้อ่าแล้วก็เอาก้านเสียบไว้อย่างนี้นะครับ ไม่งั้นนะเล่นยากเลยแหละนะครับ set up ยากเอาเหรียญสิบวางไว้ตรงนี้นะครับแล้วเอาไม้ขีดวางไว้บนเหรียญสิบแบบนี้อีกทีนะครับ ตรงนี้ยากกว่า solution อีกนะ <laughs> อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้ว set up วิธีการเล่นก็คือ ท้าให้เพื่อนนะครับ บอกว่าทำไงก็ได้เอาเหรียญสิบออกมาโดยที่ก้านไม้ขีดไม่ล้มนะครับ ข้อแม้คือห้ามแตะก้านไม้ขีดทั้งสองก้านนะครับ ห้ามเอาวัตถุอะไรไปสัมผัสก้านไม้ขีดด้วยนะครับ หยิบออกได้แต่เหรียญสิบอย่างเดียวนะครับ ถ้าหยิบออกอารมณ์แน่นอน หยิบได้เอาไปเลยสิบบาทนะครับ <laughs> ทำอย่างไรลองคิดดูนะครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกคิดออกไหมครับ อ่า เดี๋ยวผมเฉลยนะครับ ทำอย่างนี้ เอาไฟจุดที่หัวไม้ขีดโดยระวังอย่าให้มันสัมผัสกันนะ ไฟเป็นพลังงานนะครับ ไม่ใช่วัตถุจึงสามารถโดนได้ไม่ผิดกติกานะ อืม รอสักครู่เดี๋ยวมันจะยกตัวขึ้นมา แวบ หยิบออกมาได้แล้ว อีเอาไปเล่นให้สนุกครับ